วันนี้เต้ยพาคุณพ่อมาให้บอกรักด้วยนะ
ขอบคุณนะคะที่พ่อมาหาหนู
พ่อนะขอบคุณลูก พ่อต้องขอโทษลูกนะที่ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อเลย มาต้องสิลูก คิดถึงลูกตลอด แต่พ่อมัน ตอนนั้นแม่คงเล่าให้ฟังเนาะ
หนูไม่เคยโกรธพ่อเลยหนูไม่โกรธเลย
พ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันเลย
ใช่ใช่ค่ะ แม่บอก
แล้วก็ มันธุรกิจมันเจ๊งอ่ะ ก็เลย ไม่รู้เหมือนกันลูก
ไม่เป็นไรค่ะพ่อเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่กันนะ
คนมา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  พ่อมาบอก
หนูอยากมีพ่อมีแม่ เพื่อนข้างบ้านยังคงมีพ่อมีแม่ แต่หนูไม่มี พ่อกินข้าวมาหรือยังคะ
ทำมาแล้ว
พ่อมีหลานด้วยนะแม่บอกว่า น้องเขาหน้าตาเหมือนตาหน้าตาเหมือนจริงๆค่ะ
โอ้น่ารักเลยทั้งสองคนนะ
ค่ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า